ครับวันนี้ผมมีคลิปวิดีโอ DIY มาร์คหน้าจากผงขมิ้นมาแชร์เพื่อนๆได้ดูกัน ขมิ้นเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์นะครับ สามารถเอาไปรับเอาไปปรุงอาหารนำมามาร์คหน้าอย่างนี้ก็ได้สำหรับสูตรเนี้ยผมจะใช้เป็นสูตรที่มันช่วยหน้าเรา smooth ขึ้น แล้วก็ รอยแดงมันจะหายไปนะครับสำหรับใครที่เคยเออเป็นสิว แล้วก็สิวเพิ่งหายไป มันจะทิ้งรอยแดงไว้ แล้วก็ไอเนี้ยตัวเนี้ยมันจะช่วยให้คุณเอ่อช่วยให้รอยแดงนั้นหายเร็วขึ้น คุณสามารถ เอ่อเอาสิ่งของอื่นๆในครัวคุณในหรือว่าสิ่งของทั่วไปในชีวิตของในชีวิตประจำวันของคุณมา mix and match เป็นสูตรอื่นๆได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ มันสามารถเอาไป mix and match ได้เป็นแบบ ยี่สิบสามสิบ สูตรเลยครับลองไปอ่านกันดู แล้วก็ผมจะแนะนำว่าควรจะ สำหรับผมผมจะมาร์กไว้ก่อนนอน เพื่อผมจะได้ล้างหน้าก่อนนอนครั้งหนึ่งแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก่อนออกจากบ้าน เพื่อทำให้เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีคราบขมิ้นติดอยู่บนหน้าผม หรือว่าถ้าเกิดใคร ยังมีคราบขมิ้น หรือว่าใครยังมีคราบติดอยู่ก็ใช้สำลีไปชุบโทนเนอร์แล้วก็มาเช็ดหน้าเอาครับ มันก็จะหลุดออกหมด โอเคครับ ไปดูกันดีกว่าว่าต้องใช้อะไรกันบ้าง มาเริ่มอย่างแรกกันที่ผงขมิ้นนะครับสำหรับใครที่ไม่มีก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับบิ๊กซี แมคโคร โลตัส ท็อป แล้วก็อย่างที่สองครับโยเกิร์ต โยเกิร์ตใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เป็นรสชาติธรรมดาครับ แล้วก็อย่างที่สามครับ และอย่างสุดท้ายก็เป็นน้ำผึ้งครับ ผมแนะนำให้หาซื้อยี่ห้อที่มันหาซื้อคุณภาพดีๆหน่อยนะครับ แล้วก็ผมใช้เป็นช้อนโต๊ะกับช้อนชานะครับ ผมจะเอามาตวงให้ดู อย่างแรกก็ใช้เป็นผงขมิ้นนะครับ ผงขมิ้นใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ไม่ต้องถึงกับเต็มมากหรอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันเหลือแล้วเดี๋ยวมันจะเปลืองครับ เพราะว่าเราใช้ไม่น่าจะหมดอยู่แล้วนะครับ ที่ผมผสมไปนี่ก็เหลือนิดหน่อยครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไปลองสูตรอื่นแล้วได้ผลยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ แล้วก็โยเกิร์ตครับ โยเกิร์ตก็ใช้เป็นหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะเท่ากัน ใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ว่าขอให้เป็นรสชาติแบบรสธรรมดาครับ รสปกติของเขา แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ น้ำผึ้งครับ น้ำผึ้งนี่ใช้ปริมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ไม่ต้องไม่ต้องตวงมากก็ได้ครับ ไม่ต้องซีเรียสมาก แต่ว่าก็ประมาณนี้ผมทำให้ดูว่าเออมันประมาณไหนครับ บางคนอยากใส่อะไรเพิ่มลงไปก็ใส่ลงไปได้นะครับ เช่นแบบมะนาวใส่ไข่ขาวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ พยายามอย่าให้เหลือเป็นผงๆนะครับ คนให้มันเข้าเข้ากันนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวก็ได้แล้ว แล้วพอได้แล้วมันก็ออกจะมันก็เนื้อ พอได้แล้วมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ มันจะไม่ข้นมากครับ แล้วก็เวลาทาเนี่ยผมแนะนำไม่ใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่ามันจะติดมือแล้วมันจะล้างยากครับ ถ้าเข้าเล็บเข้าอะไรแล้วมันจะล้างออกยาก พอทาเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ หาอะไรทำ ทำอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าอย่าออกไปข้างนอกแบบนี้แล้วกัน <laughs> แล้วก็ผมอย่างที่บอกครับ ผมจะทาไว้ตอนก่อนนอนครับ จะได้ล้างหน้าสองครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าผมไม่มีคราบขมิ้นติดอยู่ที่หน้าตอนออกไปไหนครับ ผมทำ ผม เอ่อ ผมทามาร์กตัวนี้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ โอเคครับ ได้ผลยังไงคอมเมนต์บอกผมข้างล่างด้วยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆไปลองสูตรอื่นแล้วได้ผลยังไง อยากให้ผมลองสูตรไหนก็คอมเมนต์บอกผมข้างล่างด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe และไลค์ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
What do you mean? Better make up your mind, what do you mean? You're so indecisive, what I'm saying.